กินโดนัทแบบไม่รู้สึกผิดต้องเมนูนี้ โดนัทไร้แป้งธัญพืชทำง่ายแถมไม่ต้องกลัวอ้วน สูตรนี้น้องหมูไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปจดสูตรเริ่มทำเลยค่ะ เราจะนำมันเทศนะคะ มาปลอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นๆ จากนั้นนำไปนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ เมื่อเรานึ่งมันเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำมันเทศขึ้นไปบดให้เนื้อเนียนเลยค่ะ จากนั้นใส่ข้าวโอ๊ตบดละเอียดและเกลือชมพูและขยำส่วนผสมของเราให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเราไปแบ่งเนื้อมันเทศเป็นก้อนกลมๆก้อนละ ยี่สิบ กรัมเลยค่ะ จากนั้นกดให้เป็นรูตรงกลางเหมือนโดนัท จากนั้นทาหน้าด้วยไข่แดงและตกแต่งด้วยธัญพืชได้เลยค่ะ จากนั้นนำโดนัทของเราเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โดนัทไร้แป้งธัญพืชของเรากินได้เพลินๆ ไม่มีอ้วนแน่นอน